สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปไหน
วิ่งออกกำลังกาย
บอกกำลังกายนี้
ใช่
รักขั้นตอน เอาไปเลย
ไม่ได้เห็นแล้วมั้ง วันนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมา วิ่ง ค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นใช้โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับ ผู้ที่มาชมนะคะวันนี้ ค่อนข้างจะมืดนิดนึง พอดีตอนแรก Kaie กะว่าจะวิ่งประมาณ 6 โมง แต่พอดีติดภารกิจนะคะ ไม่ทันก็เลยต้องเลทมานิดนึงแสงก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้ว อันนี้นะคะ มาดูลู่วิ่ง เห็นไหมคะลู่วิ่งยาวมากเลย อันนี้เป็นลู่วิ่งที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะเป็นถนน วันนี้ก็จะมารายงานตัวว่า Kaie ก็ กินมื้อเดียววันที่14แล้วนะ14แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยสดชื่น ร่างกายมันเบาสบายนะคะ คงจะต้องเดินมากกว่าวิ่งนะเพราะว่า ถ้าเกิดมันวิ่งถ้าเราวิ่งแล้วเนี่ยกล้องมันก็จะสั่นนะคะ วันนี้เรามาดูบรรยากาศ หมู่บ้าน เห็นไหมคะบรรยากาศในหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ นะคะ บรรยากาศที่นี่เนี่ยดีมากเลยเพราะว่า ข้างบน เราก็จะมองเห็นภูเขานะคะ ภูเขาแล้วก็ยังมีต้นไม้อยู่เยอะเลยนะ อันนี้คือบรรยากาศในหมู่บ้าน เดี๋ยววันหลังว่างๆเนี่ยตอนช่วง เช้านะก็จะเปลี่ยน ปไลฟ์ให้ดูว่าบรรยากาศในหมู่บ้านเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้คงจะต้องไลฟ์ไม่นานนะคะเนื่องจากว่าแสงมันเริ่มมืดแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทิพย์ วันนี้นะ พามาวิ่งสลายพุง ปกติเนี่ยโค้ช Kaie จะวิ่ง ไป นะคะ แล้วก็อุปกรณ์การวิ่งตอนนี้ไม่รู้ไปไหนหมดแล้วเนี่ย สมัยก่อนน่ะไม่ใช่สมัยก่อน ก่อนหน้านี้เราทำโครงการวิ่งแล้วรวย 21 วันนะคะ2 ครั้ง ก็ วิ่งแล้วมันก็มีความรู้สึกมันสดชื่นนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปอีกนิดหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันมืดไม่มีไฟ นะคะ วิ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าสบายเนื้อสบายตัว เขามีการสำรวจมาแล้วนะคะว่า ถ้าเราวิ่ง มากกว่า 45 นาทีเป็นต้นไปแล้วเนี่ยนะคะ เสียดายเนาะ มืดนิดนึง ถ้าเราวิ่ง 45 นาทีติดต่อกันขึ้นไปแล้วและเหงื่อออกนะคะมันจะมีผลดี ในเรื่องของการดีท็อกของเสียนะคะและที่สำคัญ มันก็จะมี การหลั่งโกรทฮอร์โมนนะคะ โกรทฮอร์โมนหรือว่าที่เราเรียกกันว่าสารสุขอ่ะ เขาจะเข้ามา สังเกตดูว่าเวลาหลังจากที่เราวิ่งไปแล้ว เวลาเหงื่อออกอ่ะเราก็จะมีความรู้สึกว่า มันเย็นสบายนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยวิ่ง นะ สำหรับคนที่ไม่เคยวิ่งตอนแรกเนี่ย มันก็จะเหนื่อยหน่อยเหมือนที่โค้ช Kaie เหมือนกันนะคะ ตอนแรกวิ่งเนี่ยได้ไปวิ่งได้ 2-3 ก้าวก็เหนื่อยแล้วเพราะว่า เราไม่เคยวิ่ง พอ วิ่งบ่อยๆมันก็จะเริ่มชิน ที่ ทำให้เราวิ่งได้นานขึ้นนะคะ โอ้ตรงนี้บรรยากาศ เป็นถนนในหมู่บ้านที่มีสองสายเชื่อมกันนะคะ วันนี้ รู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นพระจันทร์เห็นดวงจันทร์โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ ท้องฟ้าเป็นไงคะอุ้ยสวยมากเลยท้องฟ้าวันนี้ สีฟ้าสวยมากเลยนะคะ โอ้ คงวิ่งไปไม่ไกลเนาะเอาตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตรงนี้มันมีไฟแล้วมันก็สว่าง เห็นไหมคะดวงจันทร์ ข้างหลังเนี่ยตรงหัวตรงเนี้ยคือดวงจันทร์ นะ เอ้ยว่าไงมีเพื่อนมาด้วย มีเพื่อนมาทักทาย สวัสดีครับ ไหน ทักทายเหรอ ชื่ออะไรเนี่ย ฮะ ตรงข้างบนจะเป็นดวงจันทร์ตรงนี้นะ ดวงจันทร์เห็นไหมล่ะคะ วันนี้ สำหรับคนที่มาดูไลฟ์นี้นะคะโชคดีมาก จะได้เห็นดวงจันทร์ด้วยซึ่งปกติถ้าอยู่ในเมืองแทบจะไม่ค่อยเห็นนะคะที่นี่บ้านนอกต่างจังหวัดเราก็จะมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ ท้องฟ้ามันก็โล่งโปร่งเห็นดวงจันทร์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวินัยอ๋อคุณวินัยนี่ต้องให้โล่เลยแฟนตัวยง คุณวินัยวิ่งไหมคะ ออกกำลังกายหรือเปล่า นะคะและที่สำคัญนะคะคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเพราะว่า หนึ่งได้ดีท็อกของเสียออกไปจากร่างกายแล้วและก็มันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะ คนที่มีปัญหาสุขภาพ คนที่มีปัญหาสุขภาพเช่นปวดข้อปวดโน่นปวดนี่นะคะ เป็นเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ มี ผู้รู้บอกว่า ถ้าออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกทุกวันคุณก็จะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพี่สาว เนี่ยแต่ก่อนไม่ได้ออกกำลังกายกินกินนอนนอนอยู่ในห้อง แต่ตอนนี้นะคะ พอช่วงโควิดไม่ได้ทำงาน ปรากฏว่าพี่สาว ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นโรคปวดข้อแล้วก็มีปัญหาปลายประสาทชานะ ออกมาวิ่งทุกวันทุกวันทุกวัน โรคที่เป็นอยู่โรคปวดข้อต่างๆ นะคะหายแล้วก็มีอาการดีขึ้น นะ และที่สำคัญนะคะ แถมยังได้เพื่อนด้วย เพราะว่า เวลาไปวิ่งแล้วเนี่ย มันก็มีเพื่อนที่เขาวิ่งอยู่แล้วก็มีการทักทายปราศัยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะเป็นเห็นไหมคะ เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอลามโอ้โหศิลปิน <laughs> เนี่ย โชคดีไหมล่ะ ในความโชคไม่ดีมันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็คือเราจะเห็นดวงจันทร์นะคะดวงจันทร์มันมืดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่เราก็เห็นดวงจันทร์ซึ่งคนที่อยู่ในเมืองเนี่ย โอกาสที่จะเห็นดวงจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีนะที่ Kaie พามาดูดวงจันทร์ และเห็นท้องฟ้าไหมคะ ท้องฟ้าสีสดใส โอ้ยเหมือนกระเสื้อเลยเหมือนกระเสื้อโคตร Kaie เลย สีฟ้าสดใสนะคะ โอ้ อ๋อแอบ นินทาเหรอ <laughs> มีพี่สาวเข้ามาดูด้วยไม่ได้นินทาพูดตรงๆเลยแล้วก็ เอาเคสมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยพี่สาวเราก็สนใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้น นะ นอกจากหุ่นดีแล้ว ก็จะหุ่นดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าออกกำลังกายทุกวันนะ ปกติหน้าท้องเนี่ยมีอยู่ตอนนี้มันก็ลดลงนะคะ วันนี้สิ่งที่ไก่อยากจะบอกว่า ตอนนี้ไก่มาวิ่งเนี่ยเป็นวันแรกแล้วเนี่ย พอใส่ชุดที่ตัวเอง ใส่ออกกำลังกายแล้ว มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ดูแล้วหุ่นเรามันเพรียวขึ้นนะ โดยที่เราไม่ได้วิ่งเลยแค่กินอาหารมื้อเดียวนะคะแค่กินอาหารมื้อเดียวแสดงว่า กินอาหารมื้อเดียวเนี่ยมันสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย และที่สำคัญนะ ทำให้หุ่นเฟิร์ม นะคะ ซึ่งจากการที่เขาได้สำรวจมาแล้วเนี่ย นอกจากจะทำให้ น้ำหนักลดแล้วเนี่ย การกินมื้อเดียวพอร่างกายเรามีอาหารนิดเดียวใช่ไหมคะ ร่างกายก็พยายามที่จะเอา ของที่มันเกินส่วนเกินเช่นไขมันนะคะ ไขมันที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยที่เป็นมีพุงอยู่ เขาก็จะเอามา burn นะคะ เอามาย่อยสลายสร้างพลังงานแล้วก็เอาไปเลี้ยงเซลล์ โดยที่ไม่ต้องไปออกกำลังกาย นะ โดยที่ไม่ต้องไปออกกำลังกายแต่ก็หุ่นดี firm นะอันนี้ เดี๋ยวไก่ต้องขอให้ถึง21วันแล้วจะดูว่า ไอ้ปกติเนี่ย ตรงแขนนี่นะแขนนี่เหมือนกับแบบ มัน หย่อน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 เหมือนป้าที่ยกขึ้นมาแขนหย่อนย่อนน่ะ ตอนนี้รู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่ค่อยหย่อนมันไม่ค่อยยานแล้ว นะคะ มันไม่ค่อยยานแล้ว ได้ผลดีฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมี ยุง นะคะ มียุงเข้ามาร่วมแจม ในการไลฟ์ของเรา เดี๋ยวคงจะต้องกลับไปแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะว่า ถ้าเรากลับไป นะคะ บรรยากาศอ้าวแล้วก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเห็นไหมล่ะดวงจันทร์เดี๋ยวจันทร์ เดี๋ยวแพนให้ดูดวงจันทร์มันอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกล หนุ่มๆไปไหนมาหนุ่มๆ <laughs> เธอก็มีเพื่อนร่วมทาง ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วนะเพราะว่ามันมืด มันก็คงไม่มีประโยชน์ที่เราจะถ่ายทอดอ่ะ ก็คงจะวิ่งกลับไปนะคะ เดี๋ยวก็จะมีไฟส่องเป็นระยะระยะ ก็ยังโอเคอยู่เนาะ นะคะ เห็นไหมล่ะคะว่า ข้อดีของการออกกำลังกายอ่ะ มันจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรค ถ้าคนที่เป็นโรคเนี่ย แสดงว่าร่างกายขาดพลังชีวิต ขาดพลังชีวิตมันก็มีวิธีการเติมได้หลายอย่าง ด้วยการเติมหนึ่งเติมอาหารเข้าไป อาหารที่มีเอนไซม์นะอาหารที่มีเอนไซม์ก็คือ อาหารสด สดดิบ นะคะ สองก็คือ ด้วยการหายใจ เวลาเราวิ่ง เราออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ปอดเราแข็งแรงปอดขยาย แล้วสังเกตดูนะว่าเวลาเราวิ่งแล้วเนี่ย เวลาปอดมันแข็งแรงปอดขยาย หายใจลึกเราจะหายใจลึก พอหายใจลึกแล้วเนี่ย ออกซิเจนก็จะเข้าไปในปอดได้เยอะ และก็จะมีเวลาในการแลกเปลี่ยนก็คือ เอาออกซิเจนเข้าแล้วแลกเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะ อันนี้ บ้านกำนัน นะ อันนี้เป็นบ้านกำนัน แอบส่องดูบ้านกำนัน ข้างตรงนี้ตรงข้ามก็เป็นบ้านผู้ใหญ่ <laughs> มองไม่เห็น มีหนุ่มน้อยมาทักทาย สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
นะสวัสดีครับ ไปไหนมา
ไป
มองไม่เห็นเลยเพราะหนุ่มน้อยหน้าขาวมากเลย เห็นไหม โอ้ไม่เห็นเลย <laughs> ฮะ
ไป กิน ไก่นักเก็ตแล้วก็ไปทำมันทิมนะครับ
ไปกินกันนะเก็ตอร่อยป่ะ
อร่อย
โอเคบ๊ายบายกันครับเห็นไหมเห็นไหมไหนไหนไหนโอ้โหผิวขาวมากเลยมองไม่เห็นอะ
บ๊ายบาย
<laughs> ผิวขาวมากเลยมองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวทักทายก่อน มีใครบ้างเอ่ยอ้าวสวัสดีค่ะ พาร์ทเป็นไงบ้าง นะ วันนี้พี่ไก่พามาออกกำลังกายแต่เสียดายนิดหนึ่งว่า มันมืด <laughs> นะมันมืด มันยังไม่คิดว่ามันจะมืดเร็วได้ขนาดนี้นะ เราพามาดูบรรยากาศแล้วกันเนาะ บรรยากาศ บ้านนอก ประมาณอีกไม่กี่ เมตรก็จะถึงบ้านละ แสงมาแล้วครับท่าน แสงมาแล้วครับท่าน เสียดายนิดนึงว่า ถ้าใครอยากจะเห็นต้นผักหวาน นะ ต้นผักหวานที่ขายกันทำ แกงผักหวานน่ะแกงเลียง ที่นี่นะเป็นป่าผักหวานเลย ซึ่งเขาไปขุด ผักหวาน บางทีก็ขุดเอาต้นผักหวาน บางทีก็ใช้วิธีการเอาเมล็ดมาเพาะแล้วเอามาปลูกนะ ปกติเนี่ยผักหวานจะอยู่ตรงภูเขานะอยู่ตามภูเขา แต่ตอนนี้สามารถที่จะมาปลูกตามบ้าน ที่นี่นะฮะ ก็จะเป็นแหล่งส่งผักหวาน ผักหวานไปขาย ใน ภาคเหนือ บางทีก็ส่งไปทางภาคอีสานด้วยนะ อันนี้จะให้ดูบรรยากาศตรงที่ มีข้างบนนะคะมีดวงจันทร์ ตอนนี้ดวงจันทร์เต็มดวง นะคะ อ้าวชอบแบบนี้โอเคเลย เดี๋ยววันหลังมาเที่ยวถ้าใครผ่านมาที่ลำปางก็สามารถแวะมาเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศที่นี่ เป็นบรรยากาศแบบ ต่างจังหวัดมันก็ยัง มีการทำนานะคะ ตอนนั้นเนี่ย ไปทำนา มันมีความรู้สึกว่าโอ้ ชอบนะขนาดไก่อยู่ที่บ้านเนี่ย เห็นเขาทำนาแล้วเนี่ยบรรยากาศในทุ่งนาแล้ว มันสวยอะ่ะ ยุงกัดยุงกัด ยุงกัดยุงกัด อันนี้ก็มาถึงที่ บ้านแล้วแหละ นะ ก็ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ สำหรับผู้ที่มาชมไลฟ์สดแล้วก็มาชมย้อนหลังนะ วันนี้ เราไม่ได้นั่งอยู่กับที่แต่ พาไปวิ่งออกกำลังกาย นะคะพอวิ่งออกกำลังกายแล้วแบบกลับมามีความรู้สึกว่า โอ้ มันสบาย สบายเนื้อสบายตัว อันนี้ นี่ไงนี่ไงจะให้ดูต้นผักหวาน ต้นผักหวานตอนกลางคืน นะคะ เนี่ยต้นผักหวาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เก็บ เดือนนี้2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่ได้เก็บแล้ว ถ้าปกติเนี่ยถ้าเวลาเก็บเวลาลิดกิ่งลิดใบมันจะมียอด สวยๆนะแล้วเก็บแล้วแบบโอ้โห เอาไปแกงเนี่ยโคตรอร่อยเลย นะ บรรยากาศบ้านนอก หลายๆคนก็ไม่ค่อยเจอ วันนี้พามาดูช่วงตอนกลางคืนนะนอกจากเราจะเห็นท้องฟ้าสีสดใสและที่สำคัญก็ยังได้เห็นดวงจันทร์ด้วยแม่โชคดีนะ โอเค รู้สึกยุงเริ่มจะมากวนละนะคะ สำหรับวันนี้นะต้อง ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยว หลังจากนี้ไปเนี่ย Kaie ต้องไปเติมพลังด้วยการดื่มน้ำ เพิ่มพลังชีวิตนะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ